ไอซ์สาดซีนแซบมุมเสยในวันพีซเปิดหลังเว้าสูงฮอตจนเป้ยดับไฟไม่ทัน นั่งบัลลังก์แห่งความแซ่บซู่ซ่ามาตลอดแบบไม่เว้นวรรคกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางร้ายสุดฮอตอย่างไอซ์อภิษฎาเครือคงคาที่ล่าสุดสาวเจ้าก็ได้เบรกงานแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนดื่มด่ำบรรยากาศสุดชิลที่ริมทะเลอีกแล้วซึ่งแน่นอนว่างานนี้สาวสวยขาแซบอย่างสาวไอซ์ก็ไม่พลาดเสิร์ฟช็อตเด็ดเผ็ดสถานซวงมาให้แฟนๆหัวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆไม่เป็นจังหวะอีกเช่นเคย โดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมสาวไอซ์ก็ได้ปาซีนเด็ดเผ็ดร้อนริมทะเลมาทักทายแฟนๆในเช้าวันจันทร์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการเสิร์ฟความแซ่บซ่ามุมเสยเผยให้เห็นสรีระสุดเป๊ะในชุดวันพีซสีชมพูสุดแจ่มว้าวเปิดหลังเว้าสูงอวดผิวขาวออร่าเตะตาเต็มๆพร้อมกันนี้สาวไอซ์ก็ยังได้แปะแคปชั่นทักทายต้นสัปดาห์ว่าเอาวันจันทร์สละ สาดความฮอตอุณหภูมิเดือดมาให้ได้เห็นเต็มๆตาอย่างนี้แล้วทางด้านเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆก็ไม่พลาดพากันเข้ามากระหน่ำกดไลค์รัวๆและคอมเมนต์สู่ฮกกันสนั่นขณะที่ทางด้านสาวเซ็กซี่แถวหน้าในวงการบันเทิงอย่างเป้ยปานวาดก็ยังไม่วายเข้ามาคอมเมนต์แซวว่าไอเอ้ยดับไฟไม่ทันละ